เอาสบายดีพี่น้องมาได้มื้อนี้กิน หอยนางรมด้วยพี่น้องมื้อนี้ได้ของดีเนาะได้ยาดีมากินเนาะนี่ หอยนางรมเนาะตัวบักใหญ่พี่น้องนี่ ได้มาทั้งหมด10โตเนาะพี่น้องสั่งจากเพจออนไลน์มาเนาะเดี๋ยวเพจจะให้ปักให้ตรงแคปชั่นเนาะเพจเนาะ อากาศร้อนๆพี่น้อง นี่เนาะหอยนางรมนะครับ ยังได้กลิ่นของทะเลอยู่เลยพี่น้อง10โต ลุยกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็น มันมีหลายไซส์เลยพี่น้อง คอยสั่งมา10โตเนาะเดี๋ยวขอตัดก่อน มันมีไซส์ S M L XL เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไซส์ XL เนาะ มันจะมี XXL อีก เผื่อใครอยากกินเนาะลองสั่งดูเนาะ อันนี้ของมักเลยแหละพี่น้อง นี่ วิธีกินก็ใส่กระเทียมเจียวเนาะ ใส่นี่เนาะใบกระถินเนาะ ของมักรสแล้วนี่ ราดด้วยน้ำจิ้ม Seafood เผ็ดๆครับ นี่คำใหญ่ๆพี่น้อง โตใหญ่เนาะอันนี้ XL เนาะไซส์ XL เนาะพี่น้อง เอาละเด้อ หอยสดพี่น้อง ได้กลิ่นของทะเลเลย สุดยอด เวลาหอยมันสดนะมันแซ่บ อันนี้ สั่งออนไลน์มาเนาะจากเพจนี้ ของมาฮอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ พอดีเมื่อวานไม่ว่างถ่ายคลิปเนาะก็เลยมาถ่ายวันนี้ให้ดูเนาะ ของมักแล้วแหละเนี่ย เด้อ ของแท้ของจริงกระทิงแดงพี่น้อง ของเขาสดอีหลี ถ้ากินเมื่อวานเนี่ยก็จะสดก่อนนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยว เดิมตัดก่อนเนาะ น้ำจิ้มเด็ดมาก สูตรไผ่สูตรมันเนาะสูตรค่อยกับใส่กระเทียมเจียวหลายๆเนาะ นี่พี่น้อง จัดไป10โตพี่น้อง อร่อยแบบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพี่น้อง <coughs> โอ้ ครับ ร้อนเนาะ <coughs> ถ้าไซส์ XL น่าจะใหญ่กว่านี้พี่น้อง เอ้ย XXL เนาะ อันนี้ไซส์ XL เนาะ <coughs> เนี่ยสุดค่อย อ่ะแมวก็จะกินด้วย ใส่นี่เนาะกระเทียมเจียวเยอะๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ลมแรงพี่น้อง ตอนเย็นเนาะ มาเด้อ โคตรร้อน เด็ดจริงร้านนี้ หนุบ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 เนาะ ของมัก ไปอาหารร้านใด ถ้าไปห้างอาหารทะเลนะต้องสั่งดูแลเนี่ย จริงๆมัน <coughs> ถ้ามีน้ำพริกเผานะ กินกับน้ำพริกเผาก็แซ่บแล้วพี่น้อง อันนี้เขาให้มาเป็นน้ำจิ้ม Seafood เนาะ สองสามสี่ห้าโตอิ่ม ตัวนี้แล้วกันเนาะ ว่าถ้าได้น้ำพริกเผานี่ที่แซ่บนะพี่น้อง น้ำจิ้ม Seafood ราดครับ เสียดายน้ำพริกเผาบ่มีเนาะ ดู ตัวใหญ่บ่ ดิ ครึ่งหนึ่งของฝ่ามือพี่น้อง